ประเด็นร้อนชั่วคืนเมื่อคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยค่ะกระแสไม่ได้ตั้งใจปกติคือไม่ได้คิดอะไรด้วยไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรด้วยนะแบบว่าทํารายการมาก็คืออัดเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราไปถ่ายโพสนาอน่าเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีรายการออนไลน์สปอร์ตแล้วตัวเราเองกว่าเราจะว่างอะไรเงี้ยมันก็จะว่างหลังเที่ยงคืนทุกวันแล้วจะมีใครที่แบบมานั่งรอเราถ่ายเที่ยงคืนได้อะไรเงี้ยจนมานหนทุกคนก็แก้ปัญหากันเอาละขึ้นรายการนี้เลยด้วยกัน ก็ที่จริงทำมาเมื่อวานมีดีๆก็เอาจากแม่ลีน่าต้องขอขอโทษแพรลี่กับขอโทษแม่ลีน่าทั้งคู่อันนี้ต้องขอโทษทั้งคู่จริงจากที่แบบว่าวันละนน้าเราจะถ่ายทองสองเทปอยู่แล้วก็ป้ามันก็จะแบบมีห้องหลายห้องอ่ะนึกออกป่ะก็ใคุณลีน่าจังนู้นปรากฏว่าตอนจบอ่ะทีมงานบอกเฮ้ยขอไลฟ์หน่อยห้าสี่สามสองโอ้โหแม่ลีน่าเขาก็เล่นใหญ่อยู่แล้วก็เล่นแบบสี่สามสองแบบ บางคนถามบอกโอ้โหทำไมเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็รู้นะว่าเวลานางเล่นแล้วเบรกไม่อยู่อ่ะนางเล่นแล้วแบบว่าเบรกไม่อยู่ก็เข้าใจนางนะแต่ก็แพรรี่อะเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะใครไปจับหัวเขาเนี่ยเขาเขาพูดแม่อย่าเล่นผมหนูเลยอันนี้คือเขาพูดกับแบบส่วนตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยว่าเหมือนประมาณนังไปเล่นหนังพิโกตใช่ไหมล่ะ,ะแล้วตันกระชาตวิกนะอันนั้นนะ่คือมีการเตรียมมาก่อนมนหนังแต่หมายถึงว่าอันเนี้ย ดูดีๆเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะเว้ยเหมือนก็มันจะกอดลากันน<ม>ันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็แบบช่วงที่แบบคิดว่ากําลังไลฟ์คงไปดึงแล้วหลุดจริงๆก็รู้เลยว่าแพรรี่แบบน้ําตาไหลเลยอะวินาทีนั้นเราคือช็อกตกใจช็อกบาใครจะไม่ช็อกล่ะช็อกแบบว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันจะจบดีๆอะอจบแบบแบบไม่ไม่ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือคือตอนนั้นพแพรธี่ขเขาลงมเลยนะก็เดินไป น้ำไปร้องให้ท้องน<ช>้ำเหมือนไปแบบไปฮึบในห้องน้ำไปฮึปฮ๊บคือแบบว่าคือไม่ดำบรรุที่คือน้องมม่ดำที่ผมมาบอกว่าเฮ้ยแม่พี่แพรล,แลีครูร้องไห้เราก็แต่ตอนนั้น,นคือช็อกอยู่แล้วรู้ว่าแบบรู้รู้รู้รรบบว่าแบบมันมันหนักแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเรียกพี่ลีน่าพี่ลีน่าเขาคุยด้วยหน่อยเสียอะไรเงี้ยมันจะตอนนี้เขาไลอยู่นะตอนที่ในระหว่างที่ แพรี่ไลฟ์แบบบ้านแพรี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกับบ้านเขาทำงานแล้วก็ในระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่อ่ะทุกคนก็ตึ๊กกจะบอกมันจะบอกพี่ลีนาไงเพราะพี่ลีนาาต้องถ่ายต่อไปใช่ไหมละ<ช>่ะต้องหลบตรงนี้ดับตัดสินใจบอกเองหรือกันวันนี้้องขอโทษคุณาน์แต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราไม่ได้มาเคลียร์ใจกันสามคนด้วยกันไหมไม่เขียนจะไม่เขียนเพราะว่าตัวเราเองก็ต้องทํางานใช่ป่ะแล้วก็ เมื่อเามรู้อีกทีคือกำลังเปลี่ยนชุดอยู่แล้วก็ไลฟ์ลแล้วลยอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็รู้เลยใช่ไหมคะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไลฟ์มันก็คือมันก็สมควรที่เขาจะต้องออกมาไลฟ์อะไรแบบนั้นก็ <c oughs> ใช่อ่ะเขาเขาไม่ผิดอะ่ะเ <c oughs> ขาก็บอกว่าเขาพูดทำในที่เราก็สะอึกกันนะว่าหวิกของเขาก็เหมือนหัวขรุขาวอะไรเงี้ยไปดึงเขาเขาก็รู้สึกรีดาจากย์เขาบอกมาว่ามันก็คือการแสดงแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมันไม่ มันไม่รู้จะแสดงเพราะมันไลฟ์อยู่อะก็คือยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากเรียกเคทติ้งไม่ไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วมั้งคะชีวิตนี้คือแบบถ้าจัดฉากอย่างนั้นก็ไม่จัดฉากเพราะมันชอบอยู่เฉยๆมดไม่ได้ชอบอยู่แบบโหแบบก็รู้จักมดจากสถานการณ์ตอนนั้นก็คือคุณแพทรีกก็ถ่ายในการจบไปอย่างทันจบแล้วประเด็นอะคือนางจบแล้วแต่นางหวังดีกับเราด้วยนะพี่มสไลฟ์สิเดี๋ยวนูช่วยแชร์ในเพจให้ คือความหวังดีของเราถึงรู้สึกผิดทั้งคู่นี่ออกป่ะถา<ส>มว่าอันนั้นใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์คือปรากฏว่าเหมือนกับเหมือนรายการใหม่อ่ะมาดามก็พูดทุกคนว่าพูดคือเรื่องแล้วพวกเฮ้ยถ้าสามอีพีแล้วมันไม่มีคนดูเรากลับไปทำของเราเหมือนเดิมเราอยู่ได้แล้วน,นะอะไรเงีย้ยสองทุกคนก็เลยถึงบอกว่ามาดามไม่รู้จะอะไรแต่ตขอโทษทั้งคู่ว่าะทั้งทั้งคู่อ่ะอยากจะช่วยไลฟ์ให้ไลฟ์ในเพจของตัวเองอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วพี่หน้าก็มาขอโทษกับทางคมาดา ว่าเขารู้สึกผิดคืนนั้นก็มาดับดก็เอาคลิปลงคนิปติกตอกนั่นแหละที่เราคุยวันนั <S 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 ้นน like ่ะแต่ว right. ันนี้เมื Whoops, ่อเช้าเห็นเขาบอกมอแต่พอมาแตพอมาไลฟ์ก็กลายเป็นเป็นอีกเป็นอีกเรื่องในึ่งเลยใช่ไหมเขาก็บอกทุกอย่างมันไม่ใช่การมันคือการแสดงแล้วเขาก็แบบเขาไม่ได้รู้สึกผิดด้วยเลยงบแต่แต่ที่เขาพูดกับมี่มดั้มพูดอีกอย่างนึงเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิดเขาก็บอกว่าคือเมื่อใว่าตอนที่กนางคุยอย่าเมื่านางคงช็อกเอาจริงจริงนะนางคงช็อก แล้วนางคุณกลับไปบ้านแล้วนางเพราะมันไลฟ์เมื่อไรนะเมื่อเช้าเมื่อมกลางวันเมื่อกลางวันบ่ายๆนางพ่คงจะสารตาก็คงจะไลฟ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยบ้างจริงพอเราเป็นคนกลางเราจะต้องไปเครีย์ที่หลังไหมยังไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะเพราะว่าเราก็ช็อกอยู่เหมือนกันเหมือนเราทารายการเราจะรู้ว่าคาตอบคืออะไรจบแต่อันนี้คือแบบเฮ้ยเช้าไหงคุยกับพี่ต้นชนพี่อะไรเกิดขึ้นวะพี่พี่เราเราทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยเนยออกมา เช้ามาอูทวิตเตอร์พี่พี่ทัวลงหนูก่อนหรือเปล่าอย่างแรกหนูไม่เกี่ยวข้องนนเรื่องเนี้ยพราะกนเขาบอกว่าไม่กลายเป็นแบบว่าติ๊กต็อกเต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยก็งงก็ยังงงยังคุยกับปาอยู่ปามเราทําอะไรกันวะอะไรเงี้ยจริงๆเรากลัวมีผลกระเบถึงมดดำไหมบางคนก็จะมองในแง่มุมว่าเอยทำไมมดดำยังให้พื้นที่กับคนแบบนั้บบนอยู่ฟังมดดำนั้นคือวันนั้นอะเริ่มจากแต่ตีท้ายกลัวประกวว่าตัวเองอะเป็นคนไปรับปากเขา ว่าเออแม่เดี๋ยวหนูหางานให้น้าอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกอย่าอันนี้ความสดตัวเห็นนางบอกว่านางข้าวนางก็ต้องเอามงอุ่นกินอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ไปสัญญากับนางไงแล้วก็จริงๆเราก็เอาใจใจไม่เป็นคนดีนะแต่ก็แอบสงสารนางอ่ะโดยเฉพาะนางบอกว่าเนี้ยเหมือนคลินิกที่นางทำก็ปิดไปเหมือนนางไม่มีรายได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอะไรช่วยกันได้เราเมื่อก่อนเราก็เคยหากินกับเขา เราเราพูดกันแบบตรงๆเมื่อก่อนตอนที่เราแบบอยากจะสัมภาษณ์อะไรแรงๆ,ๆอะไรเงี้ยเราก็เอาเข้ามาแต่ตอนนั้นไปรับปากเขาอะไรเงี้ยไปรับปากเขาว่าเออเดี๋ยวมามาออกรายการนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุตส่ามานั่งรอเราสี่ห้าทุ่มแพรลี่อีกมั่งบอกว่าแพรลี่นี่หนักกว่ามานั่งรอมั่งแต่ห้าโมงนะเพื่อมาออกเพื่อแบบมานั่งรอมันคือแต่บ้านไม่ได้เหมือนมานั่งเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ห้าโมงนะ แล้เหตุการณ์วันนั้นมันตีสองเลยมัย้งที่เกิดขึ้นตีตีหนึงน่งกว่าคิดดูสิแต่เราคนแบบมันจะต้องโวดธใครกโกรธตัวเราเองเยัไงเราทําอะไรอยู่วะเราใต้แต่ขอโทษทั้งสองฝ่ายนะก็คืออันนี้จากจากใจจริงทุกอย่างเลยอ่ะไม่ไม่รู้จะพูดอะไร่อนนแล้วหลัง<ต>จากนี้รายการจะยังไงต่อที่เห็นมันบ่นมัาจะไม่อยากก็เหนื่อยอ่ะก็ถามาเอาไงต่ออยางก็มันก็ทําสัญญากับบริษัทไปแล้วว่าก็ไปต่อพี่ลินะเองก็ยังมาร่วม ขาไม่ได้เป็นพิธีกรนะคะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเหมือนมันแก้ปัญหาด้วยการรายการนี้คือมันทำไม่มีคิวไปถ่ายที่ไหนเรื่องความที่ตารางมันทำฟิกทุกวันนะจันถึงอาทิตย์นะทุกคนก็แบกโอเคองอ่ะเปิดถ่ายรายการเทปแรกเที่ยงคืนนะคือหมายถึงจบจากรายการสดก่อนแฉก่อนเนี้ยแล้วมันจะมีที่ไหนเขาทำให้เราอ่ะเสร็จเที่ยงคืนแล้วถ่ายเสร็จตีสามตีสี่อะไรเงี้ยถึงบอกว่า ก็ได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขอโทษกับการที่เกิดขึ้นจะมีการจับทังคู่มาเจอกันไหม่ความที่เราไม่ได้จับไม่ได้จับจังคู่มาเจอกันนะครับคนละเทปคนละเทปคนละเทปคือเราถ่ายสองเทปซึ่งแพรลี่เองอ่ะนั่งก็น่ารักนะเว้ยคือตอนแรกไปพาแบบไปเยี่ยมเด็กไปเยี่ยมเด็กพี่ชอตที่เปิดใหม่ด้วยนั่นแหละแล้วก็กลับมาที่บ้านอีกจริงแล้วก็นั่งอุตส่าห์รอ ในระหว่างรอก็แบบขนาดเราจับแยกห้องหมดแล้วนะและอย่างหลังจากนี้ที่โมจะทำยังไงดีตอนเริ่มที่จะพูในในฐานะที่เราเป็นคนกลางเขาคิดว่ามันจะทาไงอ่ะเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เซ็ตแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นคิดดูดิอยู่กันมาตั้งแต่กับแพทที่อยู่ตั้งแต่หกโมงถึงตีหนึ่งไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอยู่ดีๆทุกคนหวังดีที่จะช่วยไฟ์เพราะโปรเจกต์ที่ทำโปรเจกต์ช่างบอก ช่วยไลฟ์ช่วยไลฟ์เพจหน่อยครับอะไรเงี้ยจะได้มีคนตามเอาง่ายๆเลยแค่ต้องการแค่ว่าโอเคเขาได้แชร์ปรากฏว่าไลฟ์ไปตั้งนานใครจะคิดว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างเงี้ยืมื<ต>่อเาถามใน<า>ม,<ะ>มุมมองของตัวเราที่อยู่ตรงเหตุการณ์ซึ่งหน้าอย่างเอาีน่าจะกรุลีน่าจาก,ก็พูดตลอดว่าเขาทําไปด้วยความเอ็นดูแต่ในมุมมองของเราอะบางคนก็มองว่ามันไม่สมเรามองไม่ต้องพูดเขานะาว่าเราไปดูในคลิปว่าแม่โลกมันเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะ เขาแค่พูดเขาว่าเดนี้พูดกับคุณลีน่าเลยนะว่าโลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้วเมื่อก่อนการา่ากคนการเปรียบเทียบคนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดีเนาะมันอาจจะดังสมัยแฉแต่เช้าว่าคนอ่านหังสอร์ยอนี่ดังจริงเช้ามาแต่วันหนึ่งพยายามอธิบายเขาก็จเจอแม่เรากําลังตกยุคอยู่หรือเปล่าก็ถามนางไปนะก็เมื่อวานนาะงก็เหมือนฟัง แต่เช้ามานะก็ไม่ฟังแล้วว่าคือตอนนี้เหมือนทั้งสองฝ่ายก็คือเหมือนทีกฝั่งนึงก็พยายามโพสต์ต่างๆว่าไม่ควรทาแบบนี้คนไม่หยุดแต่เอาจริงๆถ้าสมมติเอาพูดจริงๆก็ไม่ควรทำอ่ะการเป็นกระชันคือประทะคารลมการสนุกสนานมาว่าโอเคแต่การเมื่อตาว่าถ้าเมื่อวานพูดจนแบบกลางเลยนะแพรรี่อดทนอดทนสูงมากเพราะตอนแรกเป็นมีกาเบง ไปพูดถึงแฟนเขา,ขมาแม่เขาอดทนมาตลอดแต่แบบเขาบอกว่าสิ่งที่เขารับไม่ได้เลยคือการดึงวิกว่าแแม่วันนี้หนูแต่งกิ่งแล้วนะอะไรเงี้ยนางนก็พูดอย่างเงี้ยแต่เามาพูดคุณลีนี่คุณลีน่าจำคุณย่าจาบอกทําไมอยูไม่ได้คิดมากทําไมอะไรเงี้ยเราเราอยู่ตรงกลางก็ไม่รู้จะยังไงเพราะเราก็เป็นคนออกเข้ามาไม่ได้ฝางที่พราะาเองหลัตรงนี้มันจะได้ทำงานกับเขาอีกประกอบทางที่เียด้ ว่าถ้ามีโอกาสมันก็แหม,ม่ถ้าวันนึงเราพเข้าใจนะไม่กีดก็มีคนหลายๆคนบอกแต่ก็บางที่บอกว่าวันนี้ที่เอาพีลีนา่ามาเพราะมื่อก่อนตอนสมัยเราอยากจะทำรายการแรงๆในยุคที่พวกเราทำรายการแรงๆเราก็ใช้เขาอะไรเงี้ยแค่วันนี้ร,รู้สึกว่าคนลำบากอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่อยากทิ้งเขาเาก็<ช>เอา<ๆ>มาช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนา,าคตเราจะเป็นยังไงอันเนี้ยไม่มีใครตอบได้หรอก หลักตัวนี้ทำงานกันอาจจะต้องมีสคริปต์ให้แก่กันอาจจะเมื่อว่าถ้าจะต้องทำก็ต้องมีขอบเขตแต่ก่อนี้ปัญหาคือจะคุมได้งไ,งดไหม้นั่นแหละก็มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอืงอ่นเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เซตไม่ได้เมื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าไม่ได้เซตอ่ะเพราะหน้าก็ไปกันทุกคนหน้าก็เจือนกันหมดเลยคือเคยเอ๋อย่างนี้เลยในชีวิตจริงๆดับหน้าเหม่อออกกเยนีถอยู่เจ้า คือในเหตุการณ์ไม่สามารถจับทั้งคู่มาเคลียร์ละตอนนั้นได้เลยใช่ไหมฮะบ้าแผลเลี้วกลับบ้านเลยพอเสร็จแล้วก็กลับเขากลับเลยก็มันเขาเขาบอกว่าเหมือนแบบเล่นๆกันอยู่อ่ะแบบนี่มาฉันยังบอกมานี่มาตะวคู่ขายทุเรียนให้อะไรเงี้ยทุเรียนทอดถังนางอะไรเงี้ยยังเล่นกันอยู่เลยแล้วแบบอะไรงงเนาะบางทีอ่ะ มาชีวิตอ่ะฮะอภิษฎจริงๆขอเนี้ยามเรื่องหนึ่งล่าสุดโมนาเขาบอกว่าเขาออกมาร้องไห้สามวันสามคืนาบแล้วโมเอ้ยลูกไม่ต้องไปเครียดไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรเลยโมเหมือนเขาเสียใจที่เราไปด่าเขาแรงอะไรอย่างงี้โมไม่ได้ด่านะคะเดี๋ยวก่อนเข้าใจผิดกันใหม่โม่ยั้ไม่เคยด่านะ โอ้ยางนั้นเรียกว่าจ่าแล้วหรอมีอะไรแบบให้ไปพูดกับเขาก่อนรอาเขกมโกรธเขาเขาเสียใจให้เขาไม่ไดู้ก่อนเขาบอกว่าเขาเสียใจที่กนเรเป็นพี่แล้วพี่ก็ไปพูดไปพูดแทนที่จะพูดกับเขาส่วนตัวก่อนไม่น่าจะไปพูดผ่านทาสื่ออะไรจรในที่เราพูดไปเราไปตือนในทาที่เขาบอกว่าเราไปว่าเ่าไปไม่ก็ไม่ต้องไปก็ไม่ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียด เป็นบ้านหรอไลน์ก็มีโทรศัพท์ก็มีไม่โทรมาหาหรอตอนนั้นเขาก็น้อยใจเหมือนว่าเอ้ยทางจริงจน้อยใจบังคุยแอนนาไปแล้วแอนนาอยู่กับแม่กับทุกวันแล้วยังไงเะเขาร้องไห้สามวันสามคืนนะคะแม่เขาเขาเสีเศร้ามากแล้วเขาต้องนอนลูกต้องนอนแม่แม่ตอนไอ้มงคุณโมคุณพ่อคุณโมว่ะแมต้องนอนลูกแล้วอย่าไปฟุ้งซ่านลูกมันผ่านไปแล้วลูกไปหมดได้เห็นเขาที่ยวเขาออกมาให้สัมภาษณ์ ก็งานในนาไม่ใช่หรอเออขบวนการอะไรกันหรอก็คุยกันไปรกไปแล้วไม่ใช่หรอแต่ไม่ได้มีการคุยกันหลังจากนั้นที่ไอ้นาคุยมาตามทุกวันแต่แต่โมเองไม่ได้ยังยังไม่เคยเจอโมเลยก็โมก็มาเล่นละครอยู่สองวันใช่ไหมล่ะแล้วก็จบไปให้นอนให้ไน้องไปนอนต้องพักเหนื่อยแล้วเป็นไรเรื่องแล้วอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ